สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งซ้อตัวจริงเสียงจริงต้องซ้อลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้นนะคะ วันนี้เราจะพามาเล่นเกม ความท้าทายหมูทองแบบซื้อ free spin กันนั่นเองนะ แต่มาซื้อ free spin นี้เราจะใช้เดิมพันแค่ สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ให้เขาเนี่ย ได้อัตราโบนัสออกมาเป็นการซื้อ free spin นั่นเองนะ มาเป็นรูปสัญลักษณ์ดาวนั่นเองนะคะ ซึ่งการซื้อ free spin เนี่ยก็เป็นอีกคุณสมบัติพิเศษของเกมความท้าทายหมูทองเลยก็ว่าได้นะทุกคนนะ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถที่จะมีโอกาสลุ้นโบนัสสูงสุดถึง สามหมื่นสองพันสี่ร้อย เท่านะ เออ เราลองมาลุ้นกันซิว่าวันนี้เนี่ยซื้อ free spin เนี่ย จะได้เงินรางวัลของเราเนี่ยมากันที่เท่าไหร่นั่นเองนะ มาให้เขาหมุนกับ bet เดิมพันที่ สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องลงเยอะนะทุกคนนะ ลองมาเล่นกันดูว่า bet สิบห้า บาทเนี่ยจะได้ เงินกลับมาที่เท่าไหร่ในค่าย Paystar หรือ พี เอส นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยซอก็เล่นในช่องทาง Slot My Bet เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวซอจะแปะลิงก์สำหรับช่องทางการเข้าเกมเอาไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เข้าไปเล่นกันได้เลยนะ รับรองว่าสนุกแน่นอนนะคะ มา ตอนนี้ก็ เราก็มีเงินทุนของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพัน นะวันนี้นะสำหรับซอนะ แต่ก็เล่นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลองมาซื้อ free spin ให้ดูนะคะ ว่าวันนี้นะถ้าเกิดเราซื้อ free spin ไปแล้วเนี่ย เราจะได้เงินกลับมาที่เท่าไหร่จะ ขึ้นหรือว่าจะร่วงนั่นเองนะ เออต้องมาเช็คกันดูนะคะ นาทีนี้อ่ารอบแรกได้ไปที่ ห้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ รอบแรกนะ ลองมาดูกันสิเราจะซื้อกันอีกสักรอบหนึ่งดูซิว่าเขาจะได้เงินรางวัลเนี่ยเท่าไหร่กันบ้างในแต่ละรอบนะคะ มาซื้ออีกสักหนึ่ง จัดไปเลยค่ะ รุ่งหรือรอดมาดูกันสิ โอ้โห ฟีเจอร์ by Golden Pig นั่นเองนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษของเขาในเกมนะ แต่ว่าชื่อไทยก็ความท้าทายหมูทองนะนี่ตีพี่หมูทองกันไปเลย ก็ free spin กันไป เจ็ด ครั้งนะคะ ลองมาลุ้นกันดูนะคะว่า ใน เจ็ด ครั้งนี้เนี่ย จะแตกเป็นไปอีกเท่าไหร่นะคะ มา มีอัตราการจ่ายของเกมเนี่ย ก็อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม วิธีนะ แต่ว่าแล้วแต่ว่าเราจะได้โอกาสเจอแจ็คพอตเนี่ยตอนไหนต้องมาลุ้นกันนะคะ นี่ นี่ยังไม่ได้นะคะ โอ้บวกไปอีกสิบบาท บวกน้อยจัง แต่ก็อย่างที่บอกนะในเกมนี้เนี่ยเขาก็มีระดับความยากง่ายของเกมด้วยนะ ตั้งแต่ระดับ สูงสุดระดับกลางแล้วก็ระดับต่ำนะคะ ก็มีอยู่สามระดับนะ เราต้องมาไล่เล่นกันดูนะว่าชอบระดับไหน โอ้โห ชนะแล้ว ได้เพิ่มมาอีกหกร้อยสี่สิบห้าบาทนะ เมื่อกี้ก็เพิ่มมาจากเดิมนะคะ เป็น big win นะ แต่แต่แต่ก็ยังไม่พอใจซ้ออยู่ดี เดี๋ยวจะมาลองอีกสักรอบแล้วกัน สามรอบกันไปเลย เอาให้ งงกันไปเลย มาอีกสักที ซื้อกันไปเลยอีกเจ็ดร้อยห้าสิบ ดูซิว่ามันจะ ได้ไหมรอบนี้ขอ ให้มันหมุนแล้วมันได้หน่อยเถอะนะ ซื้อไปตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบนะ จริงๆแล้วอ่ะ ขอรุ่งๆหน่อยนะ อ่ะ มาเริ่มกันที่ซื้อ free spin กันอีกนะคะ อีกเจ็ดครั้งนะคะทุกคนลองมาดูกันว่า จะมีโอกาสเนี่ยได้เงินรางวัลเพิ่มขึ้นไหมนะ พอซื้อไปทีนึงก็ รอบละเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ ไหนเรามาดูซิกับเดิมพันสิบห้าบาทของเรา ลองไปเล่นกันได้นะลองเอา trick นี้ไปลองเล่นกันได้เลยนะคะ ก็เริ่มที่ สิบห้า บาทนะใส่ bet สิบห้านะคะ แล้วก็ซื้อ free spin ไปที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ก็ ลองดู อาจจะมีจังหวะที่แจ็คพอตแตกก็ได้นะ แล้วก็ เวลาหมุนเนี่ยเขาก็จะมีอัตราการจ่ายที่สูงนั่นเองนะคะ ในแต่ละรอบนะ อืม บวกไปอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ อือหือ ขอหน่อยเถอะ โห ตอนนี้ สี่ร้อยห้าสิบ แล้วนะคะ กับเงินรางวัลของเรานะ โอ้โห สวยงามนะ ตะกบ สัญลักษณ์เหมือนกบสีเขียวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ บวกไปอีก สามร้อยห้าสิบ นะคะ ตอนนี้ โห รอดละ รอดละ จากเดิมเนี่ย ซื้อไป เจ็ดร้อยห้าสิบ ตอนนี้เพิ่มมาที่ แปดร้อย นะคะ ก็จบสวยงามนะ รอบ รอบสุดท้ายนะคะ ก็เป็นการมาเล่นทริคแบบซื้อ free spin นะคะ กับเดิมพันที่ สิบห้า บาทนะคะทุกคน นี่ได้เพิ่มมาอีก แปดร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ ก็ถือว่าต้องเล่นกันสามรอบเลยนะ เดี๋ยวรอบที่สี่เนี่ย เดี๋ยวซอจะลองไปเล่นดูซิว่าถ้าซื้อ free spin กันอีกเนี่ย จะมีโอกาสที่จะบวกเพิ่มกันขึ้นมาอีกไหมนะคะ ก็ใครที่อยากเล่นก็จิ้มไปที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย แล้วเข้ามาเล่นกันได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไงเนี่ยซอขอตัวไปปั่นสล็อตต่อก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีทริคอะไรใหม่ๆจะนำมาฝากกันค่ะ